ครับพบกับผมเหมือนเดิมครับ นะครับ
ตอนนี้การแข่งขันเสียบตะกร้อ
แอดมินรีชาร์ปครับ
ของทีมลานกันครับคู่ที่2ระหว่างทีมสอมิตรยนต์พบหมูมนในเซตที่1สอมิตรยนต์เป็นฝ่ายส่งลูกนักกีฬาลงสนามครับ
สอมิตรยนต์ครับฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางนู้น
สองทีมพร้อมเริ่ม
ทีมหมูม่นครับ
0-0
0-0ครับ บอยกระเลยที่ตัดไป ยกเข้ามากล้าเชียงขวัญ โอ้โห
ออกสอมิตรยนต์ได้แต้ม
ลูกแรกเตะออกไปไหนครับพี่ก้าครับ
ลูกนี้กล้าแต่อีบล็อกนะครับทัดก็ออกนะครับ
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับ
ตะกร้อสำรองครับ0
1-0ครับ ไปแล้วครับ
ต่อวิยนเสิร์ฟ
เจ้าก๊อฟยกขึ้นมาพี่ก้าหมูม่นโอ้โห
ร้อยเอ็นเตะ
หมูมนได้แต้ม
นะ
เตะหายเหมือนกันครับ1 เท่าแล้วครับตอนนี้ครับหมูม่น
ถ้าบอกลูกแรกลองเชิงนะหนีบล็อกนะครับตอนนี้เตะใส่บล็อกเลย
ครับมาเลยครับฝากเลยครับพี่เพชร
1 เท่า
มาเลยครับพี่ ครับครับแช่นะพี่แช่นะ ก้าหมูม่น
ปักออกให้
หมูมนได้แต้มเปลี่ยนทรง
ได้นะครับ
หมูม่นมาแล้วครับ
แล้วก็สูสีนะครับ
ได้แต้มครับ
ชอบใครเล่นใครได้นะครับไม่ชอบก็เสียนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
2-1
2-1ครับหมูม่นตัดมาเอ้า
เสิร์ฟดี
หมูมนได้แต้ม
นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็เกิดแพ้หลังคอร์ดนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
ส อมิต รยนต์เป็นอะไรไปครับ
ขนาดเอแล้วเอ็ดไม่ได้แน่เมื่อกี้ก็แพ้ไปแล้วนะครับ
โอ้ บ่อยครับกักกันครับ
3-1
3-1ครับ
ก็ลูกกลมนะครับ
ว่าไงโตโอ้โห
สองไม่โยนได้แต้ม
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับ มาแล้วครับ
เป็นฝั่งนู้นส่งนะครับ
3-2
3-2ครับ ชื่อหมูม่นไม่ใช่หมูนะครับ มันเป็นแค่ชื่อ
ลูกนี้นะครับ
สองไม่โยนได้แต้มเปลี่ยนทรง
ติดบล็อกนะ
โอ้โหสอมิตรยนต์ครับเตะดีมากๆครับตัวเล็กๆครับเจ้าโต้ โต้หนองย่าม้า หนองย่ามานะครับ
3 เท่า
3 เท่าครับ ตัดไป1 2ก้าหมูโอ้
ลูกนี้พาสนะครับ
ทัดครับ
โดนตะกร้อโดนหน้าขวาผู้เล่นสองไม่โยนหมูมนได้แต้ม
หมูม้วนได้แต้มครับ
โดนเส้นผมเส้นที่3นะครับ
เอาแล้วครับ
3-4
3-4ครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสอมิตรยนต์โอ้ยปล่อยครับ
โอ้ นะฮะ
สองไม่โยนได้แต้ม
สอมิตรยนต์เอาคืนครับ
เพราะเราไม่เข้าใจกันนะครับเมื่อกี้ก็เลยแตกออกนะครับหมุน
เอสเหมือนกันครับคนละลูกครับ
ออกจากข้อหัก
มองเป็นหมูไม่ใช่หมูนะครับผม
4 เท่า
4 เท่าครับสอมิตรยนต์ ตัดไปเอาแล้วครับหมูม่นยกขึ้นมากล้าเชียงขวัญ
ผมมนได้แต้ม
เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนส่ง
หมูม่นได้แต้มครับ
ราคาคุยกันต่อได้นะครับ
5 4
5-4ครับ ตัดมาโอ้
ออก
ตรงนี้ออก
หมูม่น
มิตรยนต์
นะครับ
เสือบอกครับลูกนี้
ได้แต้ม
ราคาคุยกันได้นะครับต่อเป็นเกมเป็นเซตก็ได้นะครับ ถ้าเซตนี้สัก500นะฮะน่าจะปิด
5 เท่า
5 เท่าครับสอมิตรยนต์ ว่าไงโอ้ยบอยกาฬสินธุ์แตกครับ
บอยทำไมนะบอยแตกซ้ายนะ
หมูมนได้แต้ม
เอาละครับ
ครับ
หมูม่นได้แต้มครับ เอาละครับ ชื่อหมูม่นแต่ไม่ใช่หมูนะครับ
6 5
6-5ยกเข้าไปเจ้าโต้โอ้โห
สอมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับโต้เตะดีจริงๆครับ โอ้โห
6 เท่า
6 เท่าครับ ตัดไปแล้วครับสอมิตรยนต์ หมูมนทีมงานหมูมน
ประตูสวยนะฮะวงสวยนะครับสำหรับนี้
ไม่ยอมเหมือนกันนะครับกล้าเคียงขวัญนะครับ
6 7
อีก5 นาทีคู่2นะครับมาวอร์มที่สนามได้เลยนะครับสนาม 2นะครับ
6-7 ยก 1ยก2ปฏิเสธด้วยก้าหมูมนก้าหมูมนโอ้โห
หมูมนได้แต้ม
สนาม2นะครับผมนะฮะ เป็นคู่ไหนล่ะ
6 8
6-8ครับ ตัดไป1 2 3ว่าไงส้มหล่นหรือเปล่าเจ้าโต้ ไม่เหลือแล้วครับโอ้โห
สอมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะหายเตะหายครับมารยาทงามครับนักกีฬาหนองย่าม้าเรานะครับ ให้กำลังใจเด็กๆนะครับ
8 7
8-7ตัดมาว่าไงบอยกาฬสินธุ์ยกเข้าไปเจ้าโต้เตะของโอ้โห
สนาม 2 นะครับสิงห์สนามวัดกับ
สอมิตรยนต์ได้แต้ม
ลูกโจรมวยป่านะครับลงมาเช็คสนามได้เลยนะครับสิงห์สนามวัดกับ
ไป สิงห์สนามวัดไปลงลุยตมไป
ลูกโจรมวยป่านะครับสนาม2นะครับ
6 เท่า
ไปลุยตม ไปลุยตมไปลุยตม
ออก สอมิตรยนต์ได้แต้ม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเช็คสนามนะฮะ save ตัวเองนะครับถ้าเราเตะได้เราเตะนะครับถ้าเตะไม่ได้ก็รอก่อนก็ได้นะครับ
8 9
ตากแดดนะครับข้าวเดียว โอ้
โอ้เตะดีนะครับลูกนี้เตะ
สอมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เตะดีครับเจ้าโต้ครับไม่รับครับ
สวย
เตะหนัก
เตะเหมือนตองร้อยเอ็ดเลยครับเตะท่านี้ต้องไม่พลาดนะครับตองไม่พลาด
เตะหนักเตะแรงมารยาทงามครับ นักกีฬาหนองย่าม้าของเรานะครับ เยาวชนคน101
10-8
10-8ว่าไง หมูม้น รู้จักกล้าเชียงขวัญหรือเปล่าโอ้โห
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
พี่กล้าเตะพลาดครับลูกนี้
นะเช็คสนามเลยนะครับว่าเตะได้ไหมนะครับสำหรับ ลูกโจรกับ
11-8
สิงห์สนามวัดนะครับ
11-8 ครับ ตัดไปพี่ก้าเอา
ดี
ลูกนี้ทำดีครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
โอ
บอกมัน้ติดหนาวมาไม่รู้ทำไมแต่ไม่ได้
พี่ก้าสงสัยเลยครับลูกนี้ เอาแล้วครับ
12-8
12-8ครับเจ้าโต้ตัดไป สอมิตรยนต์ว่าไง ยกขึ้นมาทีมงานหมูม่น โอ้กล้าเชียงขวัญ
หมูมันได้แต้มเปลี่ยนทรง9-12
9-12โอ้จะวัดหัวเน็ตเลยครับลูกนี้เจ้าก๊อฟครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม 9-13
9-13ตัดมา ต่อยกโต้ฟาดโอ้โหเรียบร้อยครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม หมูมันแต้มเดียวเกมนะครับ
หมูม่นแต้มเดียวเกมครับสอมิตรยนต์จะปิดเกมได้หรือไม่นะครับ
9-14
เกมแรกว่าไง บอยกาฬสินธุ์ยกขึ้นโต้หนองย่าม้าติดเกี่ยว ต่อตามไปยกโต้ดาบสองไม่เหลือ
5เกมนักกีฬาเส้นหลัง
ดีจริงๆครับเด็กคนนี้นะครับ
เกมแล้วนะฮะสำหรับสองยนชนะนะฮะสำหรับเซตแรกไปแล้วนะครับ
เอาละครับเซตแรกนะครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่1สอมิตรยนต์เอาชนะหมูม้นด้วยคะแนน 15-9 นักกีฬาพักครับ
สอมิยนชนะ
นักกีฬาพักนะฮะตามระเบียบนะครับ
หมูม่นไปด้วยสกอร์ 15-9 ครับเซตแรกครับ
เตะได้ไหมครับสนามสอง
สอมิยนเจ็บไปก่อนครับ
ได้ไหม
เซต2เริ่มแล้วครับทีมงานหมูม่นนะครับ หา
ในเซตที่2หมูม้นเป็นฝ่ายส่ง
ไม่ใช่ นักกีฬาครับต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ
สองทีมพร้อม 0-0
หมูม่นเจอกับสอมิตรยนต์ หมูม่นส่งก่อนเสือไปเซต2ว่าไง เจ้าโต้ฮึ่มโอ้โหระเบิดลงครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
โอ้ยก่อน ไปจบเกมแล้ว
0-1
0-1ว่าไงหมูม่น ตัดไปลูกที่2ว่าโต้โอ้โห
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
ขึ้นไปอัดลงเลยครับ ระเบิดลงแล้วครับเจ้าโต้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
0-2
0-2ครับตัดไป บอยกาฬสินธุ์เปิดหนึ่งเจ้าโต้ต่อยกโต้
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
สอมิยนได้แต้มครับ
สนามสองนะฮะที่ทำการแข่งขันได้นะครับรู้สึกว่าอันตรายนะครับต้อง safety นักกีฬาเพราะว่าออกจากสนามปุ๊บนะครับเดินเข้าไปสนามจะทำเป็นลื่นทันทีเลยนะครับเดี๋ยวสิงห์สนามวัดกับ
3-0
3-0ครับ
ลูกโจรกันป่านะครับมาเตะสนามหนึ่งนะครับต่อยคู่นี้นะครับ
ตัดมาปึ๊บหนึ่ง ยกสอง ตีหัวโอ้โหพี่ก้าครับ
หมูม้นได้แต้ม
เอาลูกเก๋ามาช่วยแล้วครับ
3-1
3-1ครับ ตัดมา1ตามยกเข้าไปพี่ก้าไอ้หัวอู้ติดเกี่ยว เอาระเบิดลงแล้วครับ
สองไม่จนได้แต้ม
ไม่ต้องรับเลย โอ้ ถ้าเล่นง่ายคือระเบิดลงทันทีนะครับ
4-1
4-1เตะคักเตะแน่ครับ
สิงห์สนามวัดกับจุ๊บจุ๊บวอร์มที่สนามสองเลยนะครับวอร์ม
รู้จักกล้าเชียงขวัญหรือเปล่า
ออก
ทำการวอร์มเลยนะเพราะว่ามาสนามหนึ่งก็ทำการแข่งขันเลยนะครับผม
สองไม่จนได้แต้มเปลี่ยนทรง
ขึ้นไป ป๊อป หุ่นเหมือนพี่สมรสนะครับ
1-5
1-5ครับ ตัดไป1โอ้ยปิ้นไปหน่อยครับเอาละครับบอยกาฬสินธุ์ปิ้นครับ
หมูมนได้แต้ม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
2-5
ดูนี้ดูนี้
2-5ครับ
ดูนี้คู่ดูนี้นะอย่าเตะก่อนนะมาสนามสองเลยดูนี้
ยกเข้ามาเจ้าโตเตะขวาเอาติดเกี่ยว ก้าหมูม้นว่าไงไอ้ครึ่งรอบเอา
ดูนี้ครับ
ไปเอามาที่ไหนจาก
หมูมนได้แต้ม
ต่อตะไคร้เหรอครับไม่ได้ครับลูกนี้นะครับเข้าป่าตะไคร้ไปแล้วนะครับ
3-5
3-5ยังไม่ยอมครับทีมงานหมูม่นครับ เอาเจ้าต่อยังเร็วเจ้าโต้เอาพลาดแล้วครับเจ้าโต้ครับ
หมูมนได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาแล้วครับพลาดลูกแรกครับเจ้าโต้ มาแล้วครับทีมงานหมูม่นครับ ไม่ยอมครับ
5-4
5-4ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตัดมาเอาแล้วครับนิ่งครับ โอ้
หมูมนได้แต้ม
ของเรามีนักเตะหน้าตาเหมือนเกาหลีนะครับ ฝั่งทางนี้ หน้าตาดีเหมือนกันนะครับคนไทยนะครับ
5 เท่า
5 เท่าครับเอาแล้วครับหมูม่น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเจ้าครับยกขึ้นไปก้าหมูม่นโอ้ย
สองไม่ยนได้แต้ม
ลูกนี้ครับ เอาแล้วครับ ยังสู้ครับ สอมิตรยนต์
6-5
ต่อ5แล้ว อ้าวเจ้าโต
หมูมนได้แต้มเปลี่ยนทรง
เสิร์ฟไปไหนครับ พี่ก้าสู้ๆพี่ก้าหมูม่นหมูม่น เร็ว ชมรมตะกร้อหมูม่น แต้มยังไม่ห่าง
6 เท่า
6 เท่าครับพี่ก้าเสิร์ฟหยอดไป ยกขึ้นมา โต้
สองไม่ยนได้แต้ม
ถ้าเป็นมอไซค์บีบเลยครับลูกนี้กดหายเลยครับลูกนี้
6 7
เอ้า
ออกสองมิตรยนต์ได้แต้ม
สอมิตรยนต์ได้แต้มครับยังบอกไม่ถูกครับ
6 8
6-8ตัดไป เอาละครับ เจ้าโต้ยกเจ้าต่อยกโอ้ติดเกี่ยวพี่ก้าโอ้เหนียวจริงๆ
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
จังหวะสองนี่แหละครับข้าเชียงขวัญไม่ยอมไม่ง่ายแหละครับ ไม่ยอมให้กินง่ายๆแหละครับ
9 6
9-6 สี่ช่วงตัวพี่ก้าโอ้
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
เอาแล้วครับไปแล้วครับสอมิตรยนต์ แต่หมูม่นก็ยังสู้ครับ
10 6
10-6ตัดมา ก๊อฟว่าไงยกเข้าไปกล้าเชียงขวานลุโอ้
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
หนองยาม้าครับ ทีมหนองยาม้ากับทีมยโสธรครับ
เปลี่ยนส่ง
หมดหรือเปล่าครับพี่ก้า
ออกอีกหนึ่งลูกครับ 11 6
11-6ครับ โตตัดมา ยกเข้าไปก้า โอ้หล้นมา พี่ก้าบอกว่าตีหัวซะเลย เจ้า โต้
สองมิตรยนต์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เอาระเบิดไปกินแล้วครับถ้าข้ามไปแบบนี้คือเจ้าโต้ให้กดหายกดหายครับ
6 12
หน่วยรถตู้ครับ
62 ตัดไป
ขอเชิญครับทีมหน่วยรถตู้ครับ หน่วยรถตู้กับ
บอยกาละสิน
ทีมบีบีหลังคาเหล็กนะครับ
โอ้
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
โห
ทีมบีบีหลังคาเหล็กนะครับกับทีมหน่วยรถตู้เชิญนะครับสนามสองครับส่งตัวแทนก็ได้นะครับ
ติดเต็มกล้องครับโอ้โห
6 13
ยังอยู่ครับ ยังไม่ไปไหนครับ บอยเอาอีกแล้วครับเจ้าบอยครับ
สองมิตรยนต์ได้แต้ม
สอมิยนได้แต้มอีกแล้วครับ
หมูม้วนแต้มเดียวเกมนะครับ
หมูม้วนแต้มเดียวเกมครับ ฟ้าเตะหนักอีดีวะ เอาแล้วครับ
6 14
ตัดไป สอมิตรยนต์ โอ
เหลือผู้เล่นหน้าซ้ายส้องมิตรยนต์ลงตะข่ายหมูม้วนได้แต้ม เปลี่ยนทรง
หมูม้วนได้แต้มครับ
สนามสองนะครับต้องดูนะครับนักกีฬาลองเช็คดูนะครับว่าตัวเองเตะได้ไหมถ้าเตะได้ก็เตะนะครับแต่นักกีฬาอยู่ในสนามอย่างเดียวห้ามออกมาจากสนามนะครับจะมี
เอาแล้วครับหมูม้วนยังไม่ยอมครับ เอาแต้มให้มากที่สุดครับหมูม้วนครับ
14
คนตามเก็บตะกร้อให้นะครับ
7
14-7ครับ ตัดมา ที่ก้าเชียงขวัญเปิด
สำหรับผู้ใดที่อยากเตะก่อนนะครับ
นักยกเกาหลียกโอ้โห
15เกียร์นักกีฬาเส้นหลังผลการแข่งขันในเซตที่2สอมิตรยนต์เอาชนะหมูมันด้วยคะแนน15-7สรุปผลการแข่งขันสอมิตรยนต์เอาชนะหมูมันด้วยสกอร์2-0เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
สุดยอดนะครับ
สอมิยนเอาชนะหมูม่นด้วยสกอร์ 2-0 เซตครับ
คู่ต่อไปครับมาเลยนะฮะสิงห์สนามวัดนะครับกับลูกโดนป่าสนามหนึ่งนะลงเลยครับไม่ต้องวอร์มครับ มาเลยครับ